สวัสดีค่ะ วันนี้เกดจะมาแนะนำนะคะสำหรับใครที่กินดีท็อกแล้วแบบว่ากินยากเหลือเกินนะคะ มันเป็นไฟเบอร์นะ มันอืดนะ มันกลืนยากเหลือเกิน จะทำยังไงดีที่จะทำให้ไฟเบอร์กินง่ายๆ วันนี้ค่ะเกดมีหนึ่งวิธีค่ะ ที่มาแนะนำทุกคนนะ ลองเอาไปกินกันดูนะ แต่เกดว่าเป็นวิธีนี้กินแบบง่ายที่สุดแล้วนะคะ มาเริ่มเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะ เกดจะใส่น้ำไปแค่นิดเดียวพออ่ะ ใส่น้ำไปใส่ไปประมาณนี้นะคะ แค่พอคนเขาได้อะเนาะนะ เสร็จแล้วก็ตัดซองดีท็อกของเราเลย ใครกินดีท็อกอะไรอยู่นะคะ ก็ลองทำดูนะ นี่นะคะ ใส่ไปเลยอ่ะเสร็จแล้วก็รีบคนค่ะ รีบคนนะคะ รีบคนเสร็จแล้วนะอ่ะเราคิดว่าแตกพอดีแล้วนะคะ ก็แตกพอดีแล้วนะคะ เราเติมน้ำลงไปค่ะ นี่เติมลงไปเท่าที่เราจะกินเมท็อก <laughs> เท่าที่เราจะกินดีท็อกนะ เสร็จแล้วก็รีบคนอีก นี่ปื๊ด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 สองสามทีเสร็จ กินเลยค่ะ เรียบร้อย เสร็จแล้วก็อย่าลืมกินน้ำตาม เพื่อล้างปากด้วยนะจ๊ะนะคะ เอาที่เราเบิกบานเนาะ อยากกินเท่าไหนก็กินนะคะ นี่อย่าให้เสียของนะคะ อย่าให้เสียของ <laughs> อ่ะเรียบร้อย ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ บ๊ายบาย